สวัสดีครับ ครับ ถ่ายบรรยากาศบนอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวพี่น้อง นี่ครับให้เบิ้งครับสองฝั่งทางส่วนมากมีแต่ต้นสนครับพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศการเดินทางครับวันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดือนพฤษภาคมครับพี่น้อง ของการเดินทางอีกแล้วครับพี่น้องอยู่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว นี่ครับระวังช้างป่าข้ามถนน สองฝากฝั่งข้างทางนะพี่น้องนะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคือเก่าครับ ทีมงานรถรับจ้างครับ ไปทุกทิศทั่วไทยครับวันนี้อยู่ทั้งเขาหรือดอยครับอ่า อยู่อำเภอน้ำหนาวครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สองฝากฝั่งข้างทางคือต้นสนนะพี่น้อง เป็นสนอะไรผมก็ไม่รู้ผมเห็นมาแต่น้อยแล้ว นี่ครับทิวสนนะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง อยู่บนยอดเขาเลยครับ ผมมุ่งตรงไปลงเขาไปนี่ก็จะเป็นอำเภอน้ำหนาวอำเภอคอนสาร น้ำหนาวอยู่ เพชรบูรณ์คอนสารเป็นเขตชัยภูมิครับ คอนสารอำเภอคอนสารแล้วก็วิ่งตรงไปก็อำเภอชุมแพครับ จุดหมายปลายทางของผมก็อยู่ที่อำเภอสีชมพูครับ จังหวัดขอนแก่น และจุดหมายปลายทางอีกหนึ่งจุดก็คืออุดรธานีและ จังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง อ่าผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับของการเดินทางครับชมทิวเขาบรรยากาศดีครับ นี่ผมไม่ดู หากไปน้ำครับพี่น้องเนี่ยโอ้ยต้นสนพี่น้องเอ้ยคุณนะ ผู้ใดบ่เคยมาครับผมมาเก็บภาพบรรยากาศเบิ่งยาวๆให้ครับ ผมไม่ได้ขับไปผมค่อยๆไปครับเนี่ยให้ อ่าบรรยากาศหกแล่นหกสิบแปดสิบไปเบิ่งว่าเออนี่ครับบนเทิงเขาเลยมีแต่ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวมีน้ำปลาด้วยครับเนี่ย สร้างก็มีเด้ มันมากสร้างออกมายังไม่ขึ้นหลาย นี่ครับให้เบิ่งครับ ของการเดินทางครับมีทิวสนครับอยู่บนยอดอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ย ป่าสนเนี่ยครับเนี่ยนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่ต้นสน มันก็คือต้นสนในน้ำโรงเรียนนะนี่ต้นสนแบบนี้ มีแต่ต้นป่าสนนี่ครับ นี่ครับ ป่าสนเลยนะในสองข้างทางเนี่ย เนี่ยต้นสน ให้เบิ่งกันครับของการเดินทางพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับว่าผมมีผ้าไปชมคลิปใดเห็นคลิปใดก็กดถูกใจผมนี้นะครับ ฝากไว้ครับทุมรับจ้างเรื่องรถรับจ้างไว้ใจผมจวด